โอ้ยโอ้ยปวดหลังเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยไม่ปีศาจโอ้ไม่ฉันต้องการที่จะตีมัน ยื โคตรเท่เลยเวน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่เกม IdentityV กันอีกแล้วนะฮะผม ซึ่งวันนี้นี่เราก็มาอยู่กับพี่โจ skin Faust นั่นเองเนาะซึ่ง skin นี้นี่แม่งมีมาเป็นชาติแล้วนะฮะ ก็ <laughs> เพิ่งเอามารีวิวเองเนาะ <laughs> ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น skin โจเซฟกันในเรื่อง Faust นะฮะผมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาไล่ล่าอีพวกห่านี้กัน ไม่รู้ว่าเราจะชนะหรือว่าเราจะได้ฆ่าหรือเปล่า หรือว่าเราจะได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าเลยสักคน อะไรวะ คือกูพูดโคตรงงละ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยเนาะ โอเค พร้อมหรือยังโจเซฟ พร้อมแล้วครับผม โอเค งั้นเราไปไล่ล่าคนกันเถอะ How you เอาละเอาละตอนนี้นี่ฉันจะต้องเจอกับใครเอ่ย ว้าว อีเวนทำไมเป็น The Ripper เดี๋ยวแจ็ค <laughs> มึงเปลี่ยนตัวก่อนครับผม เปลี่ยนตัวเป็นโจเซฟนะฮะ โอ้โห skin แต่ละคนนี่คือโอเคมาก มีตั้งแต่เอาเปลี่ยนตัวเฉยเลย <laughs> มีคนเฝ้าสถานนักบินกองทัพหมอแล้วก็อุ้ยกูอยากรู้ skin นี้สวยมากเลยอะ oh my god เราจะทำยังไงดีอะ Faust ผมไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะต้องจัดการไอ้พวกเวรนั่นให้ได้ นี่แน่รูดดาบเลย แล้วก็หัวเราะอีเวน <laughs> หัวเราะอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูดีกว่านะผม เดี๋ยวขออธิบายอย่างหนึ่งเนาะ ก็คือว่า Faust เนี่ยมันเป็น skin ของ เขาเรียกว่าอะไรนะ จากหนังเนาะ มันเอามาจากหนังเรื่อง Faust ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเหมือนแบบว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่เขาแบบว่าเป็น นักถ่ายรูปอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเขาเนี่ยได้ขายวิญญาณให้กับปีศาจเพื่อแลกกับความสามารถของเขาเนาะ อะไรประมาณนี้นะฮะผม เพราะว่าเนื้อเรื่องหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เก่ามากแล้ว <laughs> โอเคเรามาอยู่กันใน เขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรวะ อ๋อ ด่านโรงพยาบาล <laughs> อีเวนงงเวอร์ ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องถ่ายรูปกันก่อน นี่แน่ จะให้พวกเวรนั่นมันปั่นเครื่องช้า ทำอะไรก็ช้า หุ้ย แต่ฉันเจอใครก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้น ฉันรู้แล้วว่าคืออีผู้อย่างรู้นั่นเอง เดี๋ยวมึงอยู่ไหน เซีย อู้เซีย เซีย เซีย ขอตีหน่อยหนึ่งที อยู่ไหนวะ เซียวิ่งไปทางนู้นแล้วฮะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะ เดินตามเข้าไปครับผม อุ้ย อุ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวเขาเดินวนครับผม เขาเดินวน เขาเดินวน โอ้โห เดินวนเก่ง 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 โอ้โห คือมึงจะเดินวนอะไรนักหนาอุ๊ย แสบจังเลยนะแก มา อยู่ไหน คิดว่ามึงจะหนีกูพ้นกันเหรอ โดนเนี่ย อุ้ยเขามีนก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  เขามีนก วายปีนข้ามไม่ได้วาย วายอีเวน นี่เนี่ยอุ๊ยทำไมตีไม่โดนอุ้ยมึงเย้ยนี่เนี่ยโอ้โหโอ้โหขนาดง้างตีก็ตีไม่โดน อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยโอ้โห มีการสะบัดกันครับผม มีการสะบัดก่อนครับผม โดนแน่ๆได้มาแล้วครับคนหนึ่ง มา ไปนั่งก่อนเลยคนแรก นะอีไลครากครับผมมา นี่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 นั่งก่อนอิง EA นั่งก่อน1 EA เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน มันมีคนปั่นเสร็จ1เครื่องไง บางอาจเนาะเดี๋ยวรอกล้องถ่ายรูปรี cooldown ก่อน รี cooldown ช้ามาก cooldown แล้วครับผมถ่ายรูปก่อนครับผม1 EA นี่แน่อุ๊ยแต่มีคนมาช่วย มีคนมาช่วยมีคนมาช่วยช่วยเก่งช่วยเก่งช่วยเก่ง ช่วยเก่งอุ๊ยตีไม่โดนอีก ทำไมตีไม่โดนเก่งเลยเก่งจังเลยนะเซียเธอไม่รอดแน่อุ้ยห่าเอ้ย มาพังไม้ก่อน เฮ้ยเซีย เราจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะอีไล นายจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ปีนเก่งเนาะ ปีนเก่งเก่ง มา ยังไง ยังไงพังไม้พับไม้พังไม้ก่อนครับผม1 EA ยังไง ยังไง ยังไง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  ยังไง นั่งไปก่อนครับผมนั่งไปก่อน1คน นี่แน่ แต่ว่าได้ยินใครก็ไม่รู้อยู่แถวเนี้ย เอ ได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้จะมาช่วยหรือเปล่านะจะมาช่วยหรือเปล่า เอ๊ะ อีเวนอีเวนอีเวนเอาสิ ไล่ตีทีละคน ไล่ตีทีละคนไล่ตีทีละคนไล่ตีทีละคน เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะเอาไอเซียก่อน หายเอาอ๋อแสดงว่ามันปีนไปตรงนู้นแล้วไง รู้นะ เจอรอยเท้า รอยเท้าอยู่ตรงนั้น หมออีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเจอหมอเก่งเนาะ ทำไมเราแบบว่า ไล่ตีคนอื่นแล้วคนอื่นไม่ตายวะ งงนะเนี่ย นั่นไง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  นั่นไงนั่นไง วินี่แน่อุ๊ยไม่โดนว่ะถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน ชิงก่อนครับผม โอเค จังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ ไล่ตามพวกนี้ก่อนนะฮะ เอาสิพับไม้สิ จงพับไม้ เอาสิ พับไม้เก่ง นี่แน่ตีก่อน1 EA โอเค ตีก่อนครับผมแต่เราจะไล่ตามอีไลฮะ ว่าอีไลเนี่ยเรานางใกล้ตายแล้วไง อะไรของมึงเนี่ยจูเก่ง จูเก่ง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 ลาก่อนนะอีไล ไปสู่สุขิตนะฮะเฮ้ยเหลือเครื่องเดียวเองอะไว้เมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวใครยิงอะ ยิงมั่วมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวให้นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอเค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  เมื่อกี้ใครยิงชนะยิงไม่โดนด้วยแหละเมื่อกี้ ใครน่ะ <laughs> โผล่เสนอตัวมาดีๆ ฉันรู้ฉันเห็นว่ามีคนอยู่ในนี้ เอ๊ะนี่ไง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  อยู่ตรงนี้จริงด้วยอยู่ตรงนี้จริงด้วย อยู่ตรงนี้จริงด้วย ร้องเพลงกันกำลังร้องเพลงกันสนุกสนานกำลังร้องเพลงกันสนุกสนานกำลังร้องเพลงกันสนุกสนานอยู่เลยเหรอฮะ ก่อนอื่นครับผมเอาเฮียถ่ายรูปไม่ได้ แป๊บ นั่งไปก่อนนะฮะ คนเฝ้าสุสานนั่งไป1 EA ครับผม ยังไงหมอยังไง ยังไงหมอ ยังไงหมอฮะ ยังไง ลองสิ ยังไงครับยังไง ยังไง ฮะ จะช่วยไหมล่ะ ไม่ช่วยเพื่อนตายนะ ไม่ช่วยเท่ากับเพื่อนตายนะ ฮะ นี่แน่ตีก่อน1 EA ครับผม1 EA แล้วก็ ตีอีก1 EA ตีอีก1 EA ไม่ต้องขูด จะหนีไปไหน พังไม้ พับไม้ พับไม้รัวๆเลยมือเนี่ย ไม่ต้องเล่นแล้วพับไม้เลยโอเคเดี๋ยวเราเดินไปหาก่อน เสียดายไม่ได้เอา flicker มาไม่งั้นนี่คือแบบ ตีไปแล้วนะเนี่ย เดี๋ยว พังไม้ก่อน โอเค ยังไงมันยังไง มันยังไง มันยังไงฮะ ผมว่ามันต้องจุดเชื่อผมไหม มันต้องจุดเชื่อปะ เพิ่งฆ่าได้แค่คนเดียวเองอะโจทำไมโจถึงได้ฆ่าคนเดียวอะ มึงอุ้ย เฮ้ยโอ้ยทำไมตีสั้นล่ะโจ โอ้ยโจตีสั้นมาก <laughs> ต้องง้างสินะ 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 เสี่ยวมันจุดว่ะมานี่ มานี่เลย จุดจนได้ จุดจนได้แต่มันจุดตั้งไกลเนี่ย เอ๊ะจะมีใครโผล่มาไหมนะ จะมีใครโผล่มาให้ล่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองสำรวจแถวๆนี้ดูก่อน เผื่อมีคนสารแนมานั่นไงมีคนสารแนมาจริงด้วย เอ๊ะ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  เอ๊ะ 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 แต่ได้ยินเหมือนคนอยู่แถวนี้นะ ยังไงบินไปแล้วนะครับผมนะ ลาก่อน เอ๊ะ แต่เหมือนได้ยินเสียงคนอยู่แถวนี้จริงนะ จริงๆนะ นั่นไง อุ้ยมันออกแล้วแน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เจอแล้วคนหนึ่งครับผมสวัสดีครับไปไหนเหรอครับฮะ คิดจะหนีไปไหนครับ คุณหนีผมไม่พ้นหรอกครับเพราะผมคือโจเซฟครับผม ยังไง มันยังไง มันยังไง ฮะมันยังไง มันยังไงมันยังไงมันยังไง อีหมอ เดินอยู่แถวนู้นสินะ ก่อนอื่นเอาอีนี่นั่งก่อนแป๊บ อีนี่นั่งก่อน ดินแรงเกินดินแรงเกิน นั่งไปก่อนครับผม นั่งไปก่อนครับ เดี๋ยว วาร์ปไปหาเลยครับผม จังหวะนี้ หมอสวัสดีครับหมอ หมอจะทำอะไรครับ พังไม้เหรอ เดี๋ยวก่อนสิครับคุณมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน มาคุยกันก่อนสิหมอ หมอจะไปไหน หมออุ้ยเหี้ยเดี๋ยว ตาแดงหมดแน่ๆเลยกู นั่นไงตาแดงหมดจริงด้วย หมอ อย่าดิ อย่าดิหมออย่าหนีอย่าหนี อย่าหนี รีบเดินหน่อยโจ โจรีบเดิน ยังไงโจ เดี๋ยวอุ๊ยเดี๋ยวพังไม้ก่อนแต่โชคดีที่โจแบบว่าพังไม้เร็วอยู่นะ ยังไง คุณหมอยังไงคุณหมอยังไงคุณหมอยังไงฮะ มานั่งเลยมึงเนี่ย นั่งก่อนครับผม <laughs> นั่งไปเลยไว้ลาก่อนบินไปเลยครับผมถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง แล้วก็เข้ารูปด้วย นี่แน่เข้ารูปด้วยบินกันให้หมดครับผมบินกันให้หมด <laughs> เก็บ4ครับโอ้โหเก็บ4เว้ยเก็บ4โอ้โหแต้มอีหมอโคตรเยอะเลยอะ <coughs> แต้มโคตรเยอะต้องกดไลค์ให้ก่อนนะผม <laughs> อุ้ยเก็บ4เว้ย เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่ากับ skin นี้ครับผมจะบอกว่า skin นี้นี่ก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะเพราะว่าโจเซฟอะหล่อแม่งทุก skin เลยนะฮะผมโคตรหล่อโอเคครับผมก็ยังไงก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะนะส่วน ไอ collab ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกอีกทีเนาะโอเคครับผมก็ยังไงเจอกันคลิปหน้าฮะบ๊ายบาย บ๊ายบายในซิโจเซฟ บายบายครับทุกคนโอ้ยเป็นลมไม่โอ้ กุมหน้าอกโอ้ยสุด มีการเก๊กท่าก่อนจบด้วย บ๊ายบาย